บทที่ห้า บทสวดมหาชัยสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเวหะอะระเตหิ อะระหิ จะโก โลธาหุติ เทวตาเยภุมเยนะสันนิปะทิตาโหนติ ภะคะวันตังสะนานะยังภิกขุสังฆัญจะอะถะโข จะตุนนังสุทาวาตะกานิยานังเทวานังเอตาทะโสติ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะ ระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะ ตาภิกขุสังเฆนะ สัทธังปัจจะ มัตเตหิ ภิกขุสุสะเตหิ สัพเพวะเหวะ อะระนังเตหิ ทะสะหิจะโลทะกะทาเทวตา เยภุมเยนะสันติปฏิทาโหนติ ภะคะวันตังสัทธา ยะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภะคะวะ เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันทิเกปัจเจกถา คาถาภาเสยามาติ อะถะโข ตาเทวตาเยยะตาปินามะภะระวาปุริโส ชิตังวาพาหัง ปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหัง มันมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตระหิตาภะคะวะโตปุระโตปะหุระหังสุ อัคคโถตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอันตสุเอกมันตังทิตโขเอกเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอมังคตังอภาสิมะมหาสมโยสวมัสมิงเทวกายาสมะคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมะ ยังทิ ติตวาเยวะอปาลชิสิสตาอัตถโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตาลิสสโวสมาหะ สมาทัสสังสุสิติตังอัตตโนอุชุกุ มะกังสุธาสารถีวะ เนตานิเหวาอินทิ ยานิรักขันตุปันติตาติอัตถโขปะ ราอวาตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเทตวาลีนังเขตวา ลีอันอินทิคีลังอหังจะเมฆาเตจะรันติสุทวิมาจักขุมะตาสุทันตาสุสุอนาคติอะทะโคอปราเทวตาอะภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอะภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนติคะมิสินติอะ ปายะภูมิหิ ปหายะ มานุสังเท นาเทวกายังปะริปุเรสันติติ อะคะโขภะคะวาภิกขุอมันเตหิ เยปุเยนะภิกขะเวทัสสะสุโลกธาสุเทวตาสันติปติตาโหตุตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆังจะเยปิเตปิขะเว อเหสุอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตังเอตะปะระยะมายะเวเทตวาสันติปติตาอเหสุงเหยะทาปิไมหังเอจะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหังสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะปะระยะมาเยวะเอวตานะสันนิปปติภา ปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิมามิมิขเวเทวกายานังนามานิคิติยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิตังสุนาถสุกังมะนะสิกะโรธะมาสิสามิติเอวังพันเตติ โขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจันโสสุงภะคะวาเอตะทะโวจะ สิโลกมะนุกะนุตกัสสามิ ยัตถภุมมาทัสสิตาเยสิตาสิริคัพพรัง ปฏิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวะลันเวนา โลมาวังหังสาภิสัมกุโน โอทตะมนัสสาพุทธาวิปัสสนมานาวิลา พินโยปัจจเตยตวา วะเนกาปิระวัฏฐเว อโตอามันตยิสันตยะละสันตถา สาวเกสาละเนละเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานะทะภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตตวาพุทธัสสะสาสนังอุป สัมปตุละหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตะเอเกสตะสานังอมนุสสานะมัสสสุง อเปเกนัตตะมัทธขุงสิสาตัพพาพุตตาอสุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะ วะวะขิติวะวัจนะจะสุมา ตโตอามันตะยิยตาสาวเกสาเสสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชินาภิกขโวเยโวกิตตยิสมามิ คีลาหิอนุปุปโส สัตตปสัตตวายขากุมมากาปิระวัตตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตฉัจจิจิโน โมทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสัตมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตา ยะขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโน โมทะมาอภิกามุงอภิสมิงวนัง สาตาคิรา ติสัสสหะยะขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุสังสเมติวนังอิจิเจเตอะระสสหัสสายะขานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัตมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานัตตวติโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยัสสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคติโกเวปุลสะนิเวสนังพินโยนังตตะสหัง ยักขานังปะ ยิลุปติ กุมพิโรราชคหิโก โสปาคะสมติงวะนัง